มีคำถามที่ถูกส่งกันมามากมายนะฮะถามว่าเราจะต้องดูผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยมันจะต้องดูอย่างไรแล้วต้องมีพฤติกรรมแบบไหนบ้างสวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์และมีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะเรื่องผู้ชายและนี่เป็นคำถามจากไลฟ์ใน Facebook ซึ่งเรามีในทุกๆคืนวันพุธเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับซึ่งคำถามนี้เนี่ยถูกเขียนส่งมาในไลฟ์และผมก็เอามาตอบเลยอยากจะให้ทุกท่านได้ฟังกัน
ค่ะมีคำถามหนึ่งบอกว่าเราอายุ30เจอผู้ชายอายุ43เขาเคยเจ้าชู้มากเขาจะสามารถหยุดที่เราได้ไหมคะดูยังไงว่าเราไม่ใช่ของเล่นของเขาคะคบมา4 เดือนเขาห่วงและหึงเรามากค่ะ
ครับ
กลัวเจ็บกับความสัมพันธ์นี้ขอวิธีดูเบื้องต้นได้ไหมคะ
คือเบื้องต้นเนี่ย
ครับ
มันยากตรงที่ว่าทุกคนดีใส่กันหมดเนี่ย
ใช่
อืม4 เดือน
ถูกไหม
ใช่
4 เดือนใช่ไหม
ค่ะ
ลากต่อไปก่อน
อืม
ลากต่อไปก่อนจนกระทั่งด้านมืดเขาโผล่มา
อ่า
อืม
ด้านมืดคืออะไร สมมุติคนบางคนแบบ ติดเพื่อน
ครับ
ติดไปกินเหล้าหายหรือแบบเจ้าอารมณ์
อ่า
เกรี้ยวกราดอะไรเงี้ย
ครับ
อยู่ต้องรอจนด้านมืดมันออกมา จิ๊บว่ามันถึงจะวิเคราะห์ได้นะ
อืม
แล้วการที่จะดูได้นะฮะว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่ามันคือระยะที่ใกล้เขามามากกว่าเดิม
ครับ
ถ้ายังอยู่ห่างๆกันอยู่เนี่ยลำบากครับ
แล้วอย่างเคสนี้เราแนะนำให้ลงคอร์สอะไรดี
เยอะแยะเลยอยู่
จริงๆก็พูดถึงความ
คือ จิ๊บอยากจะอธิบายให้ทุกคนที่ได้ดูไลฟ์ฟังตรงนี้นะว่าการที่เรามาทำไลฟ์ในทุกๆวันพุธเนี่ยเป็นการตอบคำถามเบื้องต้นเพื่อให้ทุกคนพอเห็นภาพ
ครับ อืม ครับ
อืม
อะไรบางอย่างที่มันไม่ซับซ้อน
อ่า
ค่ะ
แต่การที่เราจะเห็นตัวเอง และเห็นวิธีการแก้ปัญหาที่ชัดเจนเนี่ย ผมมีคอร์สอยู่ทั้งหมด8คอร์ส
ครับ
แล้วตั้งใจว่าจะทำประมาณเนี้ย
อืม
เท่านั้นอาจจะอัปเกรด
ครับ
อาจจะเพิ่มอะไรบางอย่างเข้าไปแต่มันจะไม่เกิน8คอร์สนี้ละ
ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่า8คอร์สเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถมีความรักที่รอดได้มีความรักที่ตาสว่างมีเสน่ห์ดึงดูดมีความฉลาดในการมีความรัก
ครับ
ที่จะประคองไปถึงฝั่งนะฮะซึ่งในแต่ละคอร์สเนี่ยจะมี คุณลักษณะที่ต่างกัน นั่นแปลว่าการเรียนรู้เนี่ย ในเรื่องความรักอ่ะ มันเป็นสิ่งที่โคตรจำเป็น
ครับ
ถ้าเราไม่สามารถเรียนรู้ได้ในทั้งหมด
อืม
จิ๊บก็แนะนำว่าค่อยๆลงทีละคอร์สก็ได้
อืม
แต่ถ้าทั้งหมดแล้วเราตั้งใจอ่ะอยู่จะเข้าใจความรักทันทีโดยเฉพาะกับผู้ชาย
ครับ
อืม
เพราะผมเอาทุกอย่างที่ผมรู้เอาความรู้ทุกอย่างที่ผมมีมาอธิบายให้ฟัง
ครับ
อย่างละเอียดและเข้าใจเพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะมีความรักนะฮะ หนึ่งในความพร้อมของความรักก็คือความรู้อะ
อืม
เพราะถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้โค้ช ตามใจเขาได้ไหม
อืม
อยู่ตามใจก็พังอยู่ดี
อ่ะใช่
โค้ชผีบ้าก็พังอยู่ดีโค้ชเรา
พังอยู่ดี
เหมือนกับให้เขามาง้อก็พังอยู่ดี ทุกอย่างมันไม่ง่ายเพราะเส้นทางความรักมันค่อนข้างยาว
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการเรียนรู้จึงสำคัญมากนะครับถ้ามีโอกาสไปเรียนกันซะมันจะทำให้ความหนักใจของยูหายไป
อืม
เนาะ
อืม
เพราะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายประเภทไหนรวมถึงผู้ชายเจ้าชู้ด้วยนะครับผมเชื่อและผมรู้เลยว่าวิธีเดียวที่สามารถจะดูได้และรับมือให้อยู่คือการที่เราจะต้องเพิ่มความรู้ด้านความสัมพันธ์ให้กับตัวเองสำหรับใครก็ตามที่ต้องการข้อคิดดีๆในทุกๆเช้านะครับต้องการปรึกษาปัญหาเบื้องต้นสามารถติดต่อได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทางไลน์นี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ต้องการพัฒนาตัวเองในเรื่องของความรักในเรื่องของการเข้าใจผู้ชายก็สามารถสอบถามทีมโค้ชของผมมาในไลน์นี้ได้เหมือนกันแค่อยากจะให้สุภาพสตรีทุกท่านสบายใจเพราะเรื่องผู้ชาย คุณต้องไว้ใจผมเก็ตปะ?